สวัสดีครับ ครับพบกับผมชนะนันท์ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาถนนเทพารักษ์กมเก้ากับช่องเต้ย carplay นะครับวันนี้ผมจะพาคุณลูกค้าไปพบกับรถ Revo Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ สองจุดสี่ รุ่นมิดเกียร์อัตโนมัติ สีขาว ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่น บาท และสำหรับท่านที่สนใจสีเมทัลลิกนะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท และก่อนที่เราจะไปชมรถรุ่นนี้กันนะครับ ฝากคุณลูกค้ากดถูกใจและก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมชนะนันท์ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนแล้วก็ช่องเต้ย carplay กันก่อนนะครับ ครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับทุกกำลังใจนะครับของคุณลูกค้า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมรถรุ่นนี้กันเลย รับรองว่ารถรุ่นนี้นอกจากสเปคพื้นฐานแล้ว ยังมีชุดอุปกรณ์ตกแต่งที่คุณลูกค้าเห็นแล้วต้องชอบแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม นะครับ เป็นยังไงครับกับรถ Revo Prerunner รุ่น Smart Cab นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ รุ่นมิดนะครับ คันนี้ภายนอกนั้นนะครับ มีการออกแบบให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ และคันนี้นะครับ อย่างที่บอกไว้ว่ามีการใส่ชุดแต่ง นะครับของ Forteza ครับ ซึ่งประกอบด้วย ครอบไฟหน้านะครับผม พร้อมโลโก้ Forteza สีดำนะครับ ดูสปอร์ตดุดัน นะครับ แล้วก็มาดูที่ส่วนของชุดแต่งด้านหน้า ก็จะเป็นชุดแต่งที่ครอบกันชนหน้าลงไปเลยนะครับทำให้กันชนด้านหน้านั้นมีขนาดดูกว้างใหญ่ขึ้น แล้วก็ดูบึกบึนสปอร์ตดุดันมากนะฮะเดี๋ยวไปชมที่ด้านข้างตัวรถกันก่อนนะครับผม อ่า นะมีคิ้วไฟครอบไฟหน้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของชุดตกแต่งซุ้มล้อนะครับ ซึ่งรับกับสีดำขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยหมุดนะครับ ดูสปอร์ตบึกบึนนะครับ แล้วก็ คุณลูกค้าท่านนี้นะครับ มีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนยาง บี เอฟ นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เปลี่ยนโดยซัพพลายเออร์ที่ได้มาตรฐาน แล้วก็มีการรับประกันนะครับ แบบเดียวกันกับของ Toyota นั่นก็คือ สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกในส่วนของสเปครถคันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางด้านข้างนะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยกันศาสตร์นะครับ ซึ่ง รถรุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นกันศาสตร์แท้ของ Toyota เนี่ยจะมีแค่กันศาสตร์ประตูนะครับ แต่เนื่องจากคุณลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะติดกันศาสตร์แคปด้วย ก็เลยต้องใช้ในส่วนของอุปกรณ์จากซัพพลายเออร์ที่ได้มาตรฐานเช่นกันนะครับ ซึ่งก็จะมีช่องแคปด้วยนะครับ เป็นสีขาว นะครับ รับกับสีของตัวรถนะครับ มาที่ครอบมือจับนะครับ จะเป็นครอบมือจับของ Toyota แท้นะครับ แบบสปอร์ต ซึ่งจะมีลักษณะของสีโครเมียม แล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับ รับกับชุดแต่ง Forteza ชุดนี้พอดีนะครับ มาที่ด้านหลัง ของตัวรถนะครับ ก็จะประกอบด้วย ตัวซุ้มล้อด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของ ครอบฝาถังน้ำมันต้า นะครับ พร้อมระบุ สัญลักษณ์ Hilux นะครับ มาที่ยางด้านหลัง ยางชุดนี้นี่ใส่แล้วดูสปอร์ตบึกบึนขึ้นจริงๆนะครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับ ชุดแต่ง Forteza ก็จะมีครอบไฟท้ายมาด้วย มีลักษณะเป็นรูปตัว Z นะครับ สีดำนะครับ ครอบที่ด้านข้าง ทำให้ดูดุดันมากขึ้น แล้วก็ชุดแต่ง Forteza เนี่ยจะมีในส่วนของครอบกันชนท้ายด้วยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากคุณลูกค้าท่านนี้จะไปเปลี่ยนเป็นแบบที่สามารถใช้ลากจูงรถเป็นกันชนเหล็กนะครับ สีดำที่บางท่านอาจจะเคยเห็น ก็เลยไม่ได้ใส่ชุดแต่งที่กันชนท้ายนะครับ ดูด้านนี้นะครับ ก็จะมีครอบไฟท้ายเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์เสริมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชุดผ่อนแรงนะครับ ชุดผ่อนแรงของฝาท้ายกระบะนะครับ ก็จะติดตั้งอยู่ด้านนี้ นะครับ อันนี้เป็นชุดผ่อนแรงซึ่งจะทำให้ ฝากระบะเนี่ยมีความเบานะครับ ยกด้วยนิ้วนะครับ เพียงสองนิ้วก็ปิดได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นอุปกรณ์เสริมของ Toyota ที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้านะครับ ที่ใช้งานแล้วเวลาเปิดยกฝาท้าย แม้กระทั่งคุณลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็สามารถที่จะยกเปิดปิดได้อย่างง่าย ไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ ครับ ก็ได้ชมไปแล้วนะครับกับชุดแต่งรอบคันนะครับของ Forteza ชุดนี้ก็ต้องบอกว่าทำให้รถคันนี้เนี่ยดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีความดุดันจริงๆ ครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆกับชุดแต่งชุดนี้นะครับของ Forteza นั่นเองนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกในส่วนของสเปคตัวรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีสมรรถนะแล้วก็มีระบบเสริมความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกใดๆบ้างนะครับไปเริ่มกันที่เครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นั้นนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดู นะครับตำแหน่งเปิดฝาถังน้ำมันนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับยกขึ้นมา ก็อันนี้จะเป็นตำแหน่งเปิดฝากระโปรงหน้านะครับผม สวิตช์จะอยู่ใกล้กัน นะครับ นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ Common Rail นะครับแล้วก็ประกอบด้วย วี เอ็น Turbo ระบบ Intercooler นะครับพร้อมกับระบบหัวฉีดแบบ ไอ เอ อาร์ ที ซึ่งควบคุมหัวฉีดด้วยเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์ช่วยให้การจ่ายน้ำมันนั้นมีความแม่นยำนะครับพร้อมกับเป็นแบบ Common Rail อยู่แล้วนะครับซึ่งจะทำให้การฉีดน้ำมันออกมานั้นเป็นละอองฝอยนะครับช่วยให้การเผาไหม้จุดระเบิดนั้นเต็มประสิทธิภาพนะครับได้กำลังเครื่องยนต์เต็มที่อย่าง สูงสุดที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับและที่สำคัญก็คือแรงบิดแรงบิดจะมาที่หนึ่งร้อยห้า เอ่อโทษนะครับแรงบิดก็จะมาที่สี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับและที่สำคัญคือแรงบิดเนี้ยมาในรอบต่ำก็คือที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบแรงบิดที่มาในรอบต่ำนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าเมื่อคุณลูกค้าเหยียบคันเร่งเพียงนิดเดียวนะครับก็จะทำให้รถคันนี้ออกตัวได้ดีนะครับด้วยการใช้น้ำมันเพียงนิดเดียวนะครับส่งผลให้เกิดการประหยัดน้ำมันอย่างสูงสุดนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยคันนี้นั้นจะอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะแล้วก็เติมน้ำมันนะครับรองรับน้ำมันดีเซลได้ทุกประเภทในตลาดตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น บี เจ็ด บี สิบ หรือว่า บี ยี่สิบ นะครับสามารถเลือกเติมได้ตามความชอบใจของคุณลูกค้าแต่ละท่านกันเลยนะฮะแล้วก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะครับพร้อมระบบ Sequential Shift ซึ่งสามารถปรับจากโหมดอัตโนมัติปกติเป็นโหมดการขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาสามารถเลือกเปลี่ยนเกียร์ตามความชอบใจของการขับขี่แต่ละท่านโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ยังเหมาะสำหรับสำหรับท่านที่ชอบขับแบบเกียร์ธรรมดาด้วยที่ต้องการที่จะเพิ่มรอบในการขับแต่ละเกียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเร่งแซงหรือว่าการขับขี่ด้วยความเร็วสูง นะฮะ ก็จากเครื่องยนต์เกียร์กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ระบบเสริมความปลอดภัยของรถรุ่นนี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างก่อนอื่นขอปิดฝากระโปรงรถก่อนนะครับผม นะครับ การปิดฝากระโปรงรถก็เพียงแต่ปล่อยมือลงไปได้เลยนะครับไม่ต้องกดลงไปนะครับที่ฝากระโปรงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบุบแค่ว่าเรายกให้มันสูงขึ้นมาประมาณสักหนึ่งฟุตแล้วก็ปล่อยมันลงไปได้เลยนะครับสำหรับระบบเสริมความปลอดภัยของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่โครงสร้างของรถคันนี้กันก่อนนะโครงสร้างของรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบ จี โอ เอ นะครับก็คือเมื่อเกิดการชนเนี่ยก็จะซับแล้วก็ถ่ายเทแรงกระแทกไปตามโครงต่างๆไปตามโครงของรถนะครับเพื่อลดความรุนแรงที่จะเข้าไปทำอันตรายให้กับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสาร นะครับในส่วนของด้านข้างก็จะเสริมคานนิรภัย ครับจากโครงสร้างนิรภัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ในส่วนของ ตรงนี้กันก่อนที่จะไปตรงจุดอื่นนะฮะซึ่งจากอยู่ที่ด้านหน้าแล้วก็ยังไม่ได้นำเสนอนะครับนั่นก็คือโคมไฟด้านหน้านะครับของ Hilux Revo เนี่ยจะมีขนาด ใหญ่แล้วก็ยาวนะครับมาถึงด้านข้างช่วยให้มองเห็นชัดตรงนี้จะช่วยเสริมความปลอดภัยการขับขี่ทั้งเวลากลางวันและก็กลางคืนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Daytime Running Light นะครับซึ่งจะเป็นเส้นสีขาวตรงนี้จะช่วยส่องสว่างในเวลากลางวันช่วยให้รถบนถนนนั้นเห็นรถคุณลูกค้าได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ในเวลากลางคืนก็จะเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ซึ่งจะให้ความสว่างนะครับแล้วก็ส่องไปได้ไกล นะช่วยเสริมความปลอดภัยของการขับขี่ในเวลากลางคืนนะซึ่ง ควบคุมด้วยการเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับสลับกันในกลางวันเนี่ยไฟ Daytime Running Light จะติดนะครับพอพระอาทิตย์ตกนะฮะหรือว่าแสงน้อยอย่างเช่นลอดใต้อุโมงค์สะพานเนี่ยไฟหน้าก็จะติดขึ้นมานะครับแบบอัตโนมัติพร้อมระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุกด้วยนะฮะเวลาบรรทุกหนักเนี่ยหน้าเชิดขึ้นนะครับไฟหน้าก็จะปรับต่ำลงเพื่อไม่ให้ไปแสบตาของรถที่สวนทางมาก็จะช่วยเสริมความปลอดภัยของการขับขี่ในขณะที่เราสวนเลนกันด้วยนะครับผมพร้อมระบบ Follow Me Home คืนเนี่ย เมื่อคุณลูกค้าถึงบ้านคุณลูกค้าถึงบ้านแล้วนะคะไฟหน้าเนี่ยจะเปิดค้างไว้ได้นะขณะที่คุณลูกค้าเดินเข้าบ้านเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็มันจะปิดตัวของมันเองนะครับอันนี้เขาเรียกว่าระบบ Follow Me Home นะครับ อ่าแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะฮะแบบ แอล อี ดี นะฮะช่วยเสริมความปลอดภัยการขับขี่ในช่วงที่ฝนตกหนักแล้วก็หมอกลงจัดนะฮะไฟ แอล อี ดี นะครับ โอเค นะครับก็จาก ในส่วนของไฟหน้าไฟตัดหมอกแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ สมรรถนะของรถคันนี้กันก่อนที่จะไปที่ระบบเสริมความปลอดภัยตัวอื่นกันต่อนะครับก็คือตัวของ Revo นั้นนะฮะเป็นแชสซีนะครับขึ้นรูปด้วยเหล็กชิ้นเดียวนะครับผม นะฮะ ซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับช่วยให้รถนั้นมีความมั่นคงและมีการทรงตัวที่ดี เกาะช่วยในการยึดเกาะถนนนะฮะแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างด้านหน้านั้นประกอบด้วยอ่าเป็นอิสระแบบปีกนกคู่นะครับพร้อมคอยสปริงนะช่วยให้ความนุ่มนวลในด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบแหนบซ้อนนะครับเพียงสามแผ่นนะฮะซึ่งผลิตจากเหล็กที่มีความยืดหยุ่นและแข็งแรง High Tensile Steel นะครับช่วยให้รถนั้นมีความนุ่มนวลนะครับเปรียบกับรถหรูๆแบบ เอส ยู วี แบบ Fortuner ได้เลย นะครับ อ่าก็จากสมรรถนะรถอ่าตอนนี้ฝาถังน้ำมันเมื่อกี้เปิดค้างไว้นะครับอ่าอันนี้ก็คือรองรับน้ำมันนะครับ บี ยี่สิบ นะครับดีเซลทุกประเภทนะครับ อ่ามี ครอบฝาถังน้ำมันรู้สึกว่าทำให้ดูแบบสปอร์ตมากขึ้นจริงๆนะฮะ อ่ามาที่ระบบเสริมความปลอดภัยกันต่อนะครับผมก็ระบบเสริมความปลอดภัยของรถคันนี้เนี่ยประกอบด้วยระบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกนะครับช่วยให้คุณลูกค้านั้นหักหลบสิ่งกีดขวางได้ขณะที่เบรกแล้วก็ยังมีระบบ บี เอ เสริมแรงเบรกอัตโนมัติซึ่งจะช่วยให้ระยะเบรกนั้นสั้นลง แล้วก็ในส่วนของระบบ อี บี ดี ซึ่งจะกระจายแรงเบรกนะครับให้สมดุลนะครับทั้งสี่ล้อในขณะที่เรามีน้ำหนักบรรทุกนะฮะแล้วก็มาระบบ วี เอส ซี เป็นระบบช่วยการทรงตัวขณะเข้าโค้งระบบ ที อาร์ ซี ป้องกันการออกตัวล้อฟรีนะครับในทางตรงซึ่งบางครั้งเนี่ยเมื่อเราเหยียบคันเร่งกระทันหันเนี่ยด้วยการออกตัวที่แรงและเร็วเนี่ยอาจจะทำให้รถเสียหลักระบบ ที อาร์ ซี ก็จะมาป้องกันตรงนี้นะฮะแล้วก็ยังมาพร้อมระบบ ที เอส ซี เป็นระบบป้องกันการส่ายพ่วงท้ายนะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยก็คุณลูกค้าเนี่ยจะนำไปติดตั้งกันชนด้านท้ายนะครับเพื่อ พ่วงไม่ว่าจะเป็นรถเรือนะครับก็จะมีระบบช่วยป้องกันการส่ายขณะที่เรามีการพ่วงของด้านท้ายด้วย นะฮะ นะฮะก็ต้องบอกว่าระบบเสริมความปลอดภัยนี่มีครบแล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่กลัวรถไหลนะฮะก็ต้องบอกเลยว่ามีระบบ เอช เอ ซี เป็นระบบที่ช่วยป้องกันการไหลนะครับขณะที่เราออกตัวนะครับ เมื่อคุณลูกค้าเหยียบเบรกเนี่ยแล้วก็สลับเท้าไปเหยียบคันเร่งเนี่ยรถจะไม่ไหลนะครับระบบจะหน่วงการจับเบรกไว้สามวินาทีนะครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับกับด้านนอกนะฮะก็รับรองว่าหืมไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งแล้วก็สมรรถนะของรถเครื่องยนต์นะแล้วก็ระบบเสริมความปลอดภัยอันนี้ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านในของตัวรถนะฮะ มาที่ด้านในของตัวรถนะฮะ ที่ด้านในของตัวรถตัวนี้นะครับระบบเสริมความปลอดภัยนะครับที่ ตอนนี้จะมีถุงลมนิรภัยสามจุดนะฮะก็คือที่ตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับแล้วก็บริเวณหัวเข่า นะครับบริเวณหัวเข่าของผู้ขับขี่นะครับไม่ทราบว่ามองเห็นไหมนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ เอส อาร์ เอส นะครับบอกว่าตรงนี้มีถุงลมนิรภัยอยู่นะครับช่วย ป้องกันการกระแทกนะครับของหัวเข่าผู้ขับขี่นะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีถุงลมที่ด้านฝั่งคนโดยสารนะครับ โอเคอ่าตัวนี้ Smart Cab เปิด cab ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการตกแต่งภายในแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกกันละนะฮะตัวนี้ก็คือมีการตกแต่งนะฮะคุณลูกค้ามีการสั่งเปลี่ยนเบาะหนังนะครับคุณภาพดีนะฮะ นี่ครับ มีการตัดเย็บที่ดีนะฮะ แล้วก็มีวัสดุ ผิวที่ดูดีนะฮะ นุ่มนั่งสบาย นะครับ โดยซัพพลายเออร์ที่ได้มาตรฐานของเราโตโยต้านครธนนะครับ เบาะหนังตัวนี้เป็นสเปคมูก้านะครับรับประกันสองปีนะฮะ รับรองว่าถ้าได้สัมผัสเนี่ย นุ่มสบายจริงๆครับ รวมทั้งแผงด้านข้างด้วยนะครับก็ตกแต่งด้วยเบาะหนังอย่างดีสเปคเดียวกันนะฮะ เราไปต่อกันที่ภายในรถนะครับผม ปิดประตูแคปก่อน ก็ตรงนี้มีมือจับด้วยนะฮะช่วยให้ขึ้นลงได้ง่ายนะครับแล้วก็พร้อมกับบันไดข้างนะครับช่วยให้การขึ้นลงรถนั้น สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายนะฮะ นี่อันนี้การตกแต่งนะครับมีการตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นเมทัลลิกนะครับช่วยให้มีความหรูหรานะครับรับกับตัวในส่วนของ กรอบช่องแอร์นะฮะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะก็จะมีเมทัลลิกตกแต่งยาวไปถึงด้านข้างนะฮะรวมทั้งแผงประตูด้วยนะครับ โอเค นะ พวงมาลัยนะฮะหุ้มหนังนะครับ มีการตัดเย็บอย่างดีนะครับสามารถจับได้อย่างกระชับมือ นะฮะ อ่านี้เมื่อกี้ในส่วนของหน้าจอ display นะครับก็จะมี โชว์รูปรถนะครับแล้วสัญลักษณ์ Hilux Revo นะครับขึ้นมานะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้นะครับมีขนาดใหญ่และมองเห็นได้ชัด นะสามารถบอกข้อมูลการขับขี่นะครับ control ได้ที่ปุ่มที่พวงมาลัยตรงนี้นะครับ สามารถดูอัตราการสิ้นเปลืองได้นะครับน้ำมันในถังยังวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ ความเร็วเฉลี่ยนะครับความเร็วขนาดที่เป็น real time นะครับแล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ เขาเรียกว่าเป็นตัวกราฟิกนะครับโชว์แสดงการ การขับขี่นะครับแบบ Eco นะครับ ตรงนี้สามารถดูดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมนะครับโตโยต้านครธนเทพารักษ์กมเก้า นะครับกับผมชนะนันท์ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนนะครับอ่าอันนี้ควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะฮะแล้วก็ด้านซ้ายจะควบคุมเครื่องเสียงนะครับ พร้อมกับเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยนะครับช่วยเสริมความปลอดภัยของการขับขี่ขณะ ในเวลาที่คุณลูกค้าต้องรับโทรศัพท์นะฮะ เดี๋ยวจากหน้าจอด้านหน้านะครับก็มาดูที่เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงนั้นจะเป็นจอขนาด แปด นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay นะฮะเพียงคุณลูกค้าเนี่ย ต่อ สายโทรศัพท์นะครับเข้ากับมือถือของเรานะครับทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับ Android เป็นเวอร์ชันสิบ นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ แอป Apple ถ้าเป็น Android ก็จะเป็น Auto CarPlay นะฮะ เดี๋ยวปลดล็อกหน้าจอก่อนนะครับ ไปที่ปุ่ม เมนู Android Auto นะฮะ ก็จะแสดง แอป นะฮะที่จำเป็นสำหรับการขับขี่ขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะเป็น Google Map นะฮะซึ่งใช้งานค่อนข้างบ่อยในการเดินทางไปไหนมาไหนนะฮะแล้วก็ปุ่มนี้เพียงเรากดปุ๊บเนี่ยก็จะแสดงแอปต่างๆที่ จำเป็นสำหรับการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับ Google Map นะฮะ หรือว่าตัวอื่นนะครับก็เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนปฏิทินนะครับ เพียงแค่เชื่อมต่อสายนะครับเข้ากับจุด ยู เอส บี แล้วก็ต่อกับโทรศัพท์ของเรา นะครับก็จะชาร์จไปด้วยนะครับแล้วก็แสดงภาพบนหน้าจอมือถือด้วย นะครับ สำหรับตัวนี้มาดูที่ช่องแอร์นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับจากตัว Hilux Vigo นะฮะปุ่มนั้นจะมีความเรียบลงไปนะครับ ช่วยให้ บริเวณคอนโซลด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่ามีความกว้างมากขึ้นนะครับไม่เกะกะ แล้วก็มาดูที่เกียร์นะครับตัวนี้ เมื่อกี้ก็คือเกียร์ sequential shift นะครับที่อธิบายไปแล้วก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นการขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาได้นะครับเพียงคุณลูกค้าเนี่ยผลักลงมาเกียร์ D นะครับแล้วก็ผลักมา S นะครับแล้วก็ชิปเกียร์เลยนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ ลงหนึ่งอ่ะก็จะมีสัญลักษณ์เกียร์โชว์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเกียร์หนึ่งนะครับถ้าเกียร์สองก็ปื๊ด จะเปลี่ยนเกียร์สามก็ปื๊ดนะครับแล้วก็เกียร์สี่นะครับปื๊ดโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยนะครับตรงนี้สะดวกสบายสำหรับท่านที่ชอบการขับขี่เกียร์ธรรมดานะฮะสามารถ สะดวกสบายขึ้นนะครับด้วยเกียร์อัตโนมัติของ Toyota เรานะครับสามารถเปลี่ยนเป็นทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เป็นเกียร์แบบธรรมดาได้นะครับ Sequential Shift นะครับ อ่านะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโหมดการขับขี่มาเพิ่มเติมให้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode เหมาะสำหรับการขับขี่เวลาขับในเมืองรถติดนะครับ เมื่อกดปุ่มแล้วนะครับ จะมีสัญลักษณ์คำว่า Eco ขึ้นมานะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยที่ดับไปนะครับ สัญลักษณ์ Eco ที่ติดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่ง จะทำให้ลดการจ่ายพลังงานลงไปนะครับ โดยประมาณก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะทำให้การตอบสนองคันเร่งนั้นรู้สึกว่าอ่าอืดลงนะ เวลาเหยียบคันเร่งแล้วมันจะจะอืดลง จะเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองนะครับ ในการจราจรที่รถติดที่เราปล่อยไหลไปเรื่อยๆ มันก็จะช่วยให้เรารถของเรานั้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Eco Mode นะครับ สามารถกดสลับไปสลับมาได้เลยนะครับ กดสลับไปสลับมาได้เลยตลอดการขับขี่นะครับสำหรับ Power Mode นะครับ ตัวนี้ก็จะกลับกันนะครับ จะมีการจ่ายพลังงานเข้าไปนะฮะน้ำมันนะฮะให้เพิ่มมากขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยให้การเหยียบคันเร่งนั้นรถมีการตอบสนองที่มากขึ้นนะครับทำให้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเร่งแซงนะครับ ช่วงที่ต้องขับทางไกลความเร็วสูงนะครับ ก็จะทำให้ใช้น้ำมันมากขึ้น แต่ว่าเราจะได้ในเรื่องของการทำเวลานะครับ ที่การเดินทางที่ใช้เวลาน้อยลงนะครับ เหมาะสำหรับการเดินทางที่ทางไกลนะครับ ถ้าลูกค้าที่ต้องการใช้ความเร็วสูงนะครับ หรือการเร่งแซงเป็นต้นนะครับ ก็สามารถกดสลับไปสลับมาได้เลยโดยไม่ต้องจอดรถนะครับ คำว่า Eco Mode กับ Power Mode นะครับ นะครับอันนี้มาดูในส่วนของตัวนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบ เชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าให้สองจุดนะครับ สำหรับที่เราจะเสียบอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อาจจะต่อสายชาร์จเพิ่มนะครับ โทรศัพท์ก็ตามหรือว่าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่น นะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับก็จะมีการเพิ่มเติมในส่วนของตัวกล้องวิดีโอนะครับ บันทึกภาพเหตุการณ์นะครับ ขณะ การขับขี่นะครับ ทั้งบันทึกทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ โดยจะบันทึกอยู่ตลอดเวลา นะ ด้านหลังก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ เอาไว้สำหรับที่ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ หรือเกิดเหตุการณ์ ไม่คาดฝันนะฮะ ภายนอกคุณลูกค้าก็สามารถที่จะเพลย์ดูเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในกล้องของ Toyota ได้นะครับ ก็การรับประกันอุปกรณ์ Toyota แท้ของเราทุกอย่างนะครับ ก็จะรับประกันอยู่ที่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนั่นเองนะครับ ครับก็ นะเป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวรถ Revo Prerunner Smart Cab สองจุดสี่ รุ่น Mid Gear Auto คันนี้นะครับ เราต้องบอกว่า คุ้มค่าน่าเป็นเจ้าของจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะ เครื่องยนต์นะครับระบบเกียร์แล้วก็ระบบเสริมความปลอดภัยต่างๆรวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้มาภายในรถนะครับรับรองว่าคุ้มค่าน่าใช้งานจริงๆและยิ่งถ้าได้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมตกแต่งของ Toyota แท้รวมทั้งชุดแต่งของ Forteza ด้วยแล้วเนี่ยรับรองว่ารถคุณลูกค้าที่อยู่บนถนนนั้นจะมีความโดดเด่นนะครับเป็นที่สะดุดตาของรถที่ผ่านไปผ่านมารวมทั้งคนที่สัญจรไปมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่สละเวลานะครับชมรีวิวรถรีโว่คันนี้นะครับกับผมชนัทนันท์ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนนะครับ อ่าหรือกับช่องเต้ย carplay ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับตรงไหนที่มีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับแล้วก็ทักมาได้นะครับทางผมเนี่ยก็จะทำการตอบกลับนะครับรวมทั้งที่จะแก้ไขข้อมูลต่างๆให้ถูกต้องนะครับเพื่อนำเสนอให้คุณลูกค้าในคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณลูกค้าไปณขณะนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ลืมครับแคมเปญ <laughs> อันนี้สำคัญเลยครับแคมเปญเนี้ยตอนนี้ก็คือว่าสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจจะออกรถนะครับรีโวกับทางผมชนะนันท์ที่ปรึกษาการขายนะครับหรือเรียกก็ท่านว่าเต้ยแล้วกันนะครับผมนะกับโตโยต้านครธนตอนนี้ก็ จะเป็นเงื่อนไขดาวน้อยนะครับออกเงินใช้เงินออกรถแปดร้อยบาทนะครับตอนนี้เพียงคุณลูกค้าเนี่ยมีรถโตโยต้านะครับ ก็สามารถที่จะ ร่วมแคมเปญดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องค้ำแล้วก็รับดอกเบี้ยเท่ากับลูกค้าที่ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรวมทั้งคุณลูกค้าที่ทำงานบริษัทที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะครับเกินสามปีนะครับก็สามารถใช้สิทธิ์เดียวกันได้ดาวศูนย์รับดอกเบี้ยที่ดาวสิบห้าหรือถ้าคุณลูกค้า นะครับหรือว่าถ้าคุณลูกค้าเนี่ย ทำงานบริษัทนะครับแล้วก็ เป็นตำแหน่งผู้จัดการนะครับรับเงินเดือนผ่านแบงค์เนี่ยก็มีอายุงานเพียงปีเดียวก็รับสิทธิ์นี้ได้เช่นกันนะครับแล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่ดาวเยอะนะครับดาวเยอะอยู่แล้วไม่สนใจดาวศูนย์ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับเพราะสำหรับคุณลูกค้าที่ดาวเยอะเนี่ยเราก็ยังมีแคมเปญส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดอกเบี้ยอัตราพิเศษนะครับจาก Toyota Leasing กันเลยนะครับถ้าสนใจแคมเปญไม่ว่าจะเป็นดาวต่ำนะครับดาวเท่าไหร่นะครับดอกเบี้ยถูกดอกเบี้ยปกติของแถมเยอะส่วนลด น้อยของแถมน้อยส่วนลดเยอะหรือว่าทั้งเยอะทั้งส่วนลดและของแถมนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาสอบถามนะครับ กับผมชนะนันท์ที่ปรึกษาการขายหรือเต้ยนะครับกันได้เลยนะครับก็นะฮะน่าจะสมควรแก่เวลาละก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้า ไปณเวลานี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ